คนรวยตัดสินใจอะไรอ่ะจะตัดสินใจจาก intuition เสมอ คือหลายคนคิดว่าคนรวยตัดสินใจจาก paper คนรวยตัดสินใจจากกราฟ คนรวยตัดสินใจจากข้อมูลไม่ใช่ คนรวยจะตัดสินใจจากสัญชาตญาณ คุณอาจจะรู้สึกแปลกนะ แต่ผมจะบอกให้ว่าทุกธุรกิจอ่ะตัดสินใจแบบนี้ แต่สิ่งที่เขาเอามาสื่อสารกับคุณอ่ะเขาจะไม่สื่อสารแบบนี้ออกมาเว้ยสมมติว่าเขาไปเชิญไปบรรยายแล้วก็บอกสวัสดีครับวันนี้ที่ผมรวยมาได้ผมตัดสินใจจากสัญชาตญาณเขาน่าจะมีคนเชิญในบรรยายไหมไม่มีหรอกไอตอนบรรยายอ่ะเขาจะพูดว่าตัดสินใจจากนู่นนี่นั่น แต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนี่คือ fact ความจริงคือคนตัดสินใจจากสัญชาตญาณคือเดินไปแล้วก็รู้ว่าไอเนี่ยมันควรจะทำไอเนี่ยขายไอเนี่ยมันควรทำการตลาดแบบเนี้ยไอเนี่ยมันควรจะทำถุง packaging แบบเนี้ยไอนี่มันควรขายในรูปแบบแบบเนี้ยคือมันจะมี sense ซึ่ง sense เหล่านี้มันเกิดจากอะไร ข้อที่หนึ่งก็คือว่าอย่าทำทุกอย่างด้วย state ของความขาด เมื่อไหร่ก็ตามเป็น state ของความขาดอะเมื่อนั้น intuition มันจะไม่ออก intuition หรือว่าสัญชาตญาณภายใน ถ้ามันคิดออกมาจาก state ของความขาดนะ state ของความกลัวพอเวลาคุณจะตัดสินใจอะไรถ้าเกิด state เดิมของคุณเป็น state ของความกลัว มันจะทำไม่ได้ state จะต้องเป็น state ของความเต็ม state ของความสบายใจ state ของความนิ่ง คนรวยหลายคนก็จะมีบ้านบ้านที่เขาสามารถไปนั่งสงบสงบข้างในได้จะเรียกว่าเป็น safe house ก็ได้นะพอบ้านมันนั่งสงบสงบปัญญามันจะออกมันจะรู้ว่าเฮ้ยต้องทำอันนี้สิ intuition เรื่องราวเหล่านี้มันจะออกเป็นสัญชาตญาณที่แบบ ป๊อปออกมาไอเดียต่างๆมันจะเกิดขึ้นเวลาที่ใจคุณสงบมันจะเรียกว่ามันคือ อี คิว ซังก็ได้นะแต่มันคือวิธีการนี้จริงๆเนี่ยคือเคล็ดลับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ทุกครั้งที่มีใหม่จะมี notification แจ้งเตือนไปถึงคุณโดยทันทีครับ